คุณผู้ชมครับวันนี้ขอเริ่มต้นด้วยเหตุการณ์เรื่องทหารที่ตายในคุกทหารก่อนก็แล้วกันถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วเรื่องนี้เอาจริงคุณผู้ชมฮะคุณแม่เขาเนี่ยร้องขอความเป็นธรรมเนื่องจากว่าเอาแหละหนึ่งทหารคนนี้ผิดหลังจากตอนที่พักแล้วออกจากค่ายไปก่อเหตุขโมยของแล้วปรากฏว่าก็โดนจับไปติดคุกทหารจังหวะที่ไปติดคุกทหารคุณผู้ชมเชื่อไหมวันนี้แม่เอาใบมรณบัตรมาให้ทางทีมข่าวดูตอนแรกแม่ก็หวังว่าอย่างนี้ฮะพอลูกติดคุกค่ายทหารเนี่ยก็คิดว่าสักวันหนึ่งลูกจะออกเพราะตอนนั้นเนี่ยลูกมีกำหนดเนี่ยครับคุณผู้ชมฮะจะออกจากค่ายเลยคือ15 ธันวาจู่ๆเกิดอะไรขึ้นไหมฮะเข้าใจว่าผู้บังคับบัญชาโทรหาแม่บอกว่าแม่คือเอาจริงวันที่21 พฤศจิกา เดี๋ยวผมเข้าไปหาแม่ได้ไหม แม่เริ่มใจคอไม่ดีแล้วนะเอ๊ะทำไมผู้บังคับบัญชาลูกฉันจะเข้ามาหาฉัน เหมือนกับแม่ก็สังหรณ์ใจตังหงิดตังหงิดแล้วว่าจะเกิดอะไรขึ้นสุดท้ายทหารมาบอกว่าลูกตายแล้วในคุกทหาร คุณผู้ชมฮะนี่คือสภาพแม่นะฮะที่เดินถือรูปของนายทหารคนนี้ซึ่งก็แน่นอนที่สุดก็คือทางด้านพลทหารขจรศักดิ์ศรียางกูลอายุ 24 ปีคนนี้คุณผู้ชมฮะเป็นทหารเกณฑ์ผลัด 2แล้วก็ถูกส่งไปที่ค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราชหลังจากนั้นคุณผู้ชมครับเห็นบอกว่าเจ้าตัวเองเนี่ยก่อนที่จะเกิดการตายเกิดขึ้นมันมีเงื่อนงำคืออย่างนี้ฮะคุณผู้ชมดูไทม์ไลน์ก่อนนะเพราะว่าเขาไปเจอว่าศพเนี่ยเห็นบอกว่าเบื้องต้นเนี่ย ประเด็นก็คือมันมีรอยช้ำ ก่อนที่จะเกิดเรื่องเกิดราวด้วยกันเนี่ยเห็นบอกว่าเขาคุยกับครอบครัวเขาก่อนจนวันที่ 21 พฤศจิกาที่ผมบอกคุณผู้ชมผู้บังคับบัญชาบอกว่าจะมาเยี่ยมสุดท้ายคุณผู้ชมฮะรู้ความจริงว่าลูกตายแล้วถามว่ามันมีข้อพิรุธอะไรจากศพคำถามคือตายในคุกทหารด้วยนะฮะข้อพิรุธจากสภาพศพเป็นยังไงฝ้าย
รอยช้ำทั่วร่างค่ะ ตอนที่ครอบครัวเนี่ยได้รับการติดต่อจากเจ้าหน้าที่นะคะ คือผู้บังคับบัญชาแจ้งมาว่าจะมา แล้วตำรวจก็แจ้งข่าวการเสียชีวิต คุณแม่ให้น้องชายของขจรศักดิ์เดินทางไปที่โรงพยาบาล แล้วทุกคนก็ตกใจมากศพช้ำทั่วตัวภาพจริงคงให้ดูไม่ได้ค่ะ แต่ตั้งแต่ศีรษะลงมามีบาดแผลฟกช้ำกกหูด้านซ้ายด้านขวา หน้าอกก็มีรอยช้ำเป็นจ้ำๆรวมไปถึงที่ท้องก็มีรอยช้ำเช่นเดียวกัน ด้านหลังของศพพลทหารขจรศักดิ์ก็มีรอย เห็นบอกว่าแถวๆกลางหลังเป็นรอยลักษณะคือรอยแตกของกระดูกด้านในนะคะ แขนขวานิ้วมือด้านซ้าย แขนด้านซ้ายมีรอยช้ำทั้งตัว ส่วนช่วงล่างขาด้านซ้ายขาด้านขวา ไปจนถึงข้อเท้าสองข้างมีรอยช้ำทั้งหมดค่ะ
พูดง่ายๆคือน่าจะโดนซ้อมคำถามคือไปติดคุกทหารแล้วโดนซ้อมได้ยังไงดูใบมรณบัตรนะฮะซึ่งวันนี้คุณผู้ชมฮะสาเหตุการตายของพลทหารขจรศักดิ์บาดเจ็บจากการถูกทำร้ายร่างกายเป็นเหตุตาย แม่เลยถามผู้บังคับบัญชาบอกไหนเล่าความจริงว่าเกิดอะไรเขาอ้างบอกว่าตอนที่ทางด้านขจรศักดิ์ติดคุกทหารณตอนนั้นโดนพลทหารที่ติดอยู่ในคุก11คนใช่ไหมป้าย
11 คน
ลุมกระทืบด้วยเรื่องอะไร
คือจากข้อมูลเพราะอันนี้แม่ก็ไม่รู้ลูกก็ตายไปแล้วทำจริงหรือเปล่าไม่ทราบแต่เขาบอกว่าพลทหารขจรศักดิ์ไปขโมยกาแฟไอ้กาแฟ 3 in 1 ชนิดซองอะค่ะจากเพื่อนไอ้แก๊งที่ 11 คนซึ่งเป็นนักโทษในเรือนจำหมดเลยหลังจากนั้นก็เลยถูกกลุ่มนั้นเนี่ยทำร้ายร่างกายตอนแรกเห็นบอกว่าคืออาการสาหัสแต่ที่สุดแล้วเนี่ยนะคะก็สิ้นใจเหตุการณ์เกิดขึ้นภายในห้องคุมขังนักโทษซึ่งเป็นค่ายทหารจากข้อมูลเนี่ยบอกว่าพลทหารขจรศักดิ์แอบไปหยิบซองกาแฟของกลุ่มที่ก่อเหตุน่าจะมีการซุกซ่อนเอาไว้ภายในห้องพักหลังจากนั้นกลุ่มคนที่ก่อเหตุคือคนเดียวเนี่ยแหละมาเห็นว่ากาแฟหายไปแล้วน่าจะสงสัยขจรศักดิ์ก็เลยไปตามกลุ่มเพื่อนๆมาคนก่อเหตุมี 11 คนแผลถึงช้ำทั่วร่างอะค่ะและเหตุการณ์ในครั้งนี้ทำให้พลทหารขจรศักดิ์จากไป
ล่าสุดวันนี้นะครับศพของน้องเนี่ยอยู่ที่วัดทุ่งหลวงจังหวัดอุทัยธานีคุณผู้ชมฮะเราถามแม่บอกแม่วันนี้แม่ร้องไห้เลยนะฮะแม่บอกวันที่ลูกตายเนี่ยนะนอกจากผบ.ของเขาเรียกนะเรือนจำมณฑลทหารบกที่39ส่งกำลังพลมาช่วยงานนะครับคุณผู้ชมฮะแล้วพรุ่งนี้มีการสัญญากันจะนำ11คนใช่ไหมเห็นบอกว่ามีการเจรจากันว่าจะขอจ่าย
เรือนจำ
200,000 นี่ฮะพรุ่งนี้น่าจะนำ11คน มาที่วัด ลองฟังเสียงแม่เปิดใจดูหน่อยนะฮะ
ถึงต้องลงมือลงไม้ทำร้ายกันอะไรเขาบอกว่าน้องไปหยิบกาแฟซองน้อยๆเข้ามา แม่ไม่แน่ใจว่ากี่ซองเขาบอกว่าหลายรอบแล้วอะไรประมาณนี้
อืม อืมไป อืม
ก็คือถามว่าอ๋อชีวิตคนเรามีค่าแค่กาแฟแค่นี้ถึงกับทำร้ายกันถึงตายเลยเหรอ
ไปคนที่ทำร้ายเป็นผู้คุมหรือเป็นเพื่อนนักโทษด้วยกันครับ
ที่แม่ทราบมาเขาบอกว่าเป็นเพื่อนนักโทษในเรือนจำด้วยกันค่ะ
หน้าโรงศพอะไรอย่างนี้
แม่ก็จุดธูปบอกน้องว่าน้องเจมส์น้องเจมส์มาบอกแม่นะว่าใครเป็นคนทำหนู
อืม อยากบอกให้เขาไปสบายยังไงบ้างครับแม่
แม่ก็บอกว่าน้องเจมส์ขอให้หนูไปสบายเกิดมาชาติไหนก็ขอให้หนูมาเป็นลูกแม่อีกนะ
อืม
ถึงลูกจะดื้อจะเลวจะร้ายในสายตาของคนอื่นแต่ในหัวใจแม่หนูคือที่หนึ่งของแม่อยู่แล้ว
คิดว่ามันโหดไปแม่ตั้ง11คน
โหดไปค่ะโหดร้ายทารุณยิ่งกว่าสัตว์เยี่ยงสัตว์อีกค่ะ
อืม
คำพูดของแม่นะฮะโหดร้ายเยี่ยงกว่าสัตว์อีกเพราะว่าติดคุกด้วยกันทั้งหมดทหารถูกไหมฮะแล้วก็มากระทืบลูกเขาตายล่าสุดวันนี้ตอนที่เราเดินทางไปถึงวัดเนี่ยคุณผู้ชมฮะเห็นบอกแม่เองเนี่ยไปจุดธูปเลยที่หน้าโรงเพราะอยากให้เหมือนกับเรื่องนี้พูดจริงคือมันเป็นข่าวเขาจะได้พิสูจน์ความจริงว่าลูกเขาโดนกระทืบตายในคุกทหารมันเกิดอะไรขึ้นเห็นไหมฮะตอนที่คุณแม่ไปจุดแม่ก็เห็นบอกว่าเศร้าแล้วก็เหมือนกับคงจะอธิษฐานกับลูกว่าขอให้ความจริงได้ปรากฏว่ามันเกิดอะไรในคุกทหารอย่างที่บอกนะฮะตอนนี้ผบ.ของเรือนจำทหารเขาเนี่ยช่วยงานศพมา 27,000 แล้วเขาบอกว่าเดี๋ยว11คนที่กระทืบน้องตายจะมามอบตัว จะมามอบเงินที่หน้าเมรุเผาศพในวันพรุ่งนี้แม่ถึงได้บอกไงฮะว่าลูกแม่มีค่าแค่กาแฟซองเดียวเลยเหรอขณะเดียวกันแฟนของทางด้านพลทหารขจรศักดิ์วันนี้เราก็ไปเจอด้วยเนี่ยนะฮะเห็นบอกว่าก็ส่งจดหมายคุยกันเหรอฝ้ายมันเป็นยังไง
มอบเงินช่วยเหลือ คือปกติเขาจะส่งจดหมายคุยกันอย่าลืมนะคะพลทหารขจรศักดิ์เนี่ยติดอยู่ในเรือนจำแล้วช่วงที่ผ่านมามีโควิดก็ไม่สามารถจะไปมาหาสู่กันได้วันนี้เราไปเจอกับน้องนรงชัยน้องนรงชัยบอกว่าตอนที่คุณขจรศักดิ์จากไปแล้วเขาเข้าไปเก็บของภายในเรือนจำน้องไปเจอจดหมายที่ทิ้งเอาไว้โดยที่ยังไม่ได้ส่งกลับมาถึงแฟนค่ะแล้วน้องวันนี้ที่นั่งอ่านไปน้องก็ร้องไห้ไปเขียนด้วยลายมือจากใจเลยนะคะคุณผู้ชมจดหมายเนี่ยมีทั้งหมดจริงๆมี2ฉบับฉบับแรกคือวันที่ 21 ตุลาคม เขาสบายดีไม่ต้องห่วงที่บอกว่าจะรอรอจริงๆหรอถ้าหนึ่งรอก็ถือเป็นความโชคดีของเขาแหละเนาะถ้าเขาออกก็อยากกลับไปอยู่กับหนึ่งแหละเดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะอีกเดือนเดียวเองรอไหวไหมจริงๆเขียนยาวๆนะคุณผู้ชมอีกฉบับหนึ่งคือเขียนไปเรื่อยๆรอจังหวะที่จะส่งหาน้องหนึ่งวันที่ 28 ตุลาคมหนึ่งที่รักเป็นยังไงบ้างสบายดีไหม
ให้ฟังเสียงเขาก็ได้เพราะเขาอ่านจดหมายบางช่วงบางตอนให้เราฟังนะฮะเป็นการเปิดจดหมายจนกระทั่งมารู้ทีคือแฟนเขาตายแล้วในคุกทหาร
คงสบายดี อ๋อ
อีกนิดนึงนะ เดี๋ยวก็ได้เจอกันแล้ว ฝากบอกแม่ด้วยว่าเขาก็คิดถึงเหมือนกัน เจมส์รักหนึ่งนะ รักและคิดถึงที่สุดสู้ๆ อยู่แล้วหนึ่งก็ต้องสู้ไปกับเจมส์ด้วยนะ แค่นี้ก่อนนะ รักหนึ่งที่สุด
อันนี้ก็คือเป็นจดหมายที่เขาจะส่งให้เราแต่ว่าเขามาเสียชีวิตก่อน
ใช่ใช่
เราไปได้มาจากที่ไหนครับอันนี้
ก็คือแม่เขาเก็บมาจากที่เขาอยู่เรือนจำ
ที่ห้องของเขา
ใช่ใช่
พอเขา
คุณผู้ชมครับขณะคนที่เห็นศพพลทหารเนี่ยนะครับ ก็คือคุณเด่นนรินทร์น้องของพลทหารขจรศักดิ์เล่าให้เราฟังคุณเด่นนรินทร์บอกเลยว่าคุณผู้ชมฮะสภาพศพโดนซ้อมทั้งตัวนะฮะเมื่อกี้นี้ถ้าขึ้นจากลักษณะบาดแผลตามร่างกายให้คุณผู้ชมดูเนี่ยนะครับเขาบอกว่าที่กลางศีรษะจะหนักสุดมีบาดแผลฟกช้ำกกหูซ้ายกกหูขวาบวมหมดเนี่ยนะครับโดยเฉพาะบริเวณท้องก็เหมือนกับน่าจะโดนทำร้ายจริงๆแผ่นหลังก็มีรอยช้ำหัวไหล่ขวามีรอยแตกนะครับแขนขวาแขนซ้ายมีรอยช้ำแดงหมดนิ้วมือเนี่ยมีแผลถลอกซึ่งตอนนั้นเนี่ยยอมรับเลยนะครับว่าเห็นสภาพศพแล้วตกใจมากว่าพี่ชายทำไมโดนซ้อมหนักขนาดนี้
ก็อยากถามว่าทำเพื่ออะไรครับ
อืมอยากให้เขาได้รับโทษยังไงบ้างครับ
ครับ ก็ตามกฎหมายนะครับ
อืม
ก็ เขียวมันดำเขียวทั้งตัว ก็รับไม่ได้
อืมอืม
ผมก็เข้าไปดูพักผมก็ออกมา
ซ้ำมีอะไรที่เราเห็นได้ชัด
ก็มีที่แขน สองข้างแล้วก็ที่ข้อขาแล้วก็ที่หน้าขาครับ
อืมก็คือเกือบทั้งตัวเลย
ครับ
ตามหน้าอกตามท้องมีไหม
หน้าอกก็มีครับเป็นจุด
สั้นๆครับผู้ชมฮะเห็นบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยค่ายเองเนี่ยเขาส่งทหารนะฮะมานอนเฝ้าศพคุณผู้ชมเชื่อไหมปรากฏว่ามันมีเรื่องแปลกวันนี้ช่างไฟของวัดทุ่งหลวงเล่าให้อมรินทร์ทีวีฟังบอกว่าตอนนี้ฮะอันนี้คือทหารในค่ายมาช่วยกันขนศพน้องแล้วก็จะว่าผู้บังคับบัญชาสั่งให้นอนเฝ้าศพพลทหารขจรศักดิ์ปรากฏว่านี้ช่างไฟเล่าให้เราฟังบอกว่ามันมีถึงคิวนะฮะพันตรีคนหนึ่งต้องมานอนเฝ้าศพน้องขจรศักดิ์ปรากฏว่าพันตรีคนนี้ถามทางพี่ช่างไฟของวัดบอกว่าเอาจริงที่วัดนี้มีเรื่องลี้ลับอะไรหรือเปล่าซึ่งตอนนั้นตัวเองก็ยังแปลกใจว่าทำไมพันตรีถึงถามแบบนี้ พันตรีเล่าให้ฟังบอกว่ามานอนเฝ้าศพของน้องเนี่ยปรากฏว่านอนไม่หลับเลยนะครับเพราะว่าตั้งแต่วันที่ 22 พฤศจิกายนปรากฏว่าพันตรีท่านนี้ขนทหารมานอนเฝ้าศพ 8 คนนอนบนกุฏิก็คือที่ตั้งศพนี่แหละครับแล้วก็เห็นบอกกุฏิพระรู้สึกเหมือนมีอะไรมาดึงขาอันนี้คือ 22 พฤศจิกายนอ๋อกุฏิหลังนี้ฮะที่พวกทหารต้องมานอนขณะเดียวกัน 24 พฤศจิกายนเห็นบอกว่าได้ยินเสียงเคาะประตูคราวนี้พันตรีนอนไม่หลับเลยนะฮะเพราะพันตรีบอกว่าได้ยินเสียงผู้ชายคนหนึ่งพูดผ่านขึ้นมาบอกว่าจ่าผมขอโทษจ่าผมขอโทษ จ่าเนี่ยเข้าใจว่าเสียงที่ตัวเองได้ยินกลางดึกคือเสียงของน้องขจรศักดิ์ที่ตายไปแล้วและศพก็ตั้งอยู่ในศาลา
ค่ะ
เห็นบอกว่าเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยนะฮะทั้งจ่าทั้งบรรดาทหารเข้าใจว่าคงจะกลัวแหละถูกไหมฮะ
มีพี่ทหาร มาถามผมบอกว่าเมื่อคืนพี่โดนกวน
อืม
มีคนดึงขามีคนมาเคาะ บางคนเขาก็บอกเห็นบางคนเขาก็บอกไม่เห็นไง
เห็นเงาเห็นอะไรไหม อืมแล้วคืนที่สองน่ะเขาเล่าเหตุการณ์ยังไงบ้าง
เขาก็มาถามผมเหมือนเดิมนะครับพี่
อืม
ว่า จะทำยังไง
อืม
เพราะว่าเขาก็กลัวกันมั่งไง
หรือคาดว่าเป็นใคร
เขาไม่ได้เล่าอะไรมากมายครับเขาแค่บอกว่าแค่โดนดึง
นี่ฮะพันตรีก็รู้สึกนอนไม่หลับใช่ไหมก็กลัวฮะเรื่องนี้ขณะเดียวกันเอ๊ะจะวันพรุ่งนี้ใช่ไหม
ค่ะ
เขาจะเอา 11 คนนะฮะที่กระทืบน้องมาจ่ายเงินเยียวยาเดี๋ยวลองดูว่า 11 คนจะโผล่มาไหมคือเอางี้เลยสั้นๆเราเช็คไปยังผู้บังคับบัญชาผู้บังคับบัญชาบอกว่าเดี๋ยวรอให้ตั้งกรรมการสอบก่อนและเดี๋ยวขอให้เสร็จงานศพจะดำเนินการให้นี่แหละครับอ่ะคือบางทีเรื่องในค่ายทหารเนี่ยควรทำให้กระจ่าง
ใช่ค่ะ เพราะว่าช่วงหัวค่ำวันนี้พันเอกสุวัสดิ์เฉลิมเกียรติรองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 39 ทั้งผู้หลักผู้ใหญ่ที่เดินทางมาเนี่ย
อ๋อมาเลยเหรอ
มาหาคุณแม่ แล้วก็มาคุยกับคุณแม่
อ๋อ
บอกว่าตั้งคณะกรรมการสอบสวนแล้ว
นี่
ท่านมาเป็นประธานในพิธีสวดคืนนี้ด้วยนะคะ นี่คือบรรยากาศที่เจอกับคุณแม่ค่ะ
ตั้งกรรมการสอบเรียบร้อยแล้ว
เห็นว่าผู้ก่อเหตุ11คนเลยใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ
อันนี้มันเกิดเรื่องอะไรครับถึงได้รุมทำร้ายกันนะครับ
อ๋อเดี๋ยวผมขอร่วมทำพิธีก่อนเนาะ
คือพันเอกสุวัฒน์เฉลิมเกียรติเองเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะก็เห็นบอกว่าเดี๋ยวยังไงวันเผาทางด้านของ
ผบ.จะเดินทางมา
ผบ.จะมาเองนะครับแล้วเข้าใจว่าเอ๊ะจริง11คนติดคุกอยู่ไม่ใช่เหรอจะมาได้เหรอ
11น่าจะเบิกตัวมาขอเรื่องเบิกตัวมาพร้อมกับผู้หลักผู้ใหญ่ต้องมาขอขมานะคะแล้วก็มาเยียวยา
อ๋อ คือโดยหลักอันนี้ไม่แน่ใจนะฮะเพราะถ้าเป็นชาวบ้านติดคุกปกติเนี่ยเบิกไม่ได้นะฮะมางานศพนะฮะถ้าไม่ใช่งานศพพ่องานศพแม่เพราะฉะนั้นประเด็นนี้เดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้บอกว่าจะเอา11คนมากราบศพน้องอ่ะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เดี๋ยวรอดูต่อไปพรุ่งนี้จะตามต่อให้ด้วยนะฮะ
ดูออนไลน์ไม่สะดุดบนแอป 34 HD ดูสดกดโหวตทันกระแส ไม่อยากตกเทรนด์กดโหลดเลย
อย่าลืมกดติดตามช่อง Amarin TV และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะเราไม่อยากให้คุณพลาดข่าวสารและรายการดีๆกดตรงนี้เลยค่ะ